ก็ถูกกันเยอะญาติพี่น้องก็ถูก
ได้เยอะ โอ้
ได้เยอะอยู่
ได้เยอะอยู่
โอ้
แบบความรู้สึกแบบ เหมือนปู่จะเมตตาให้
อืม
ก็86
86นี่คือชอบที่สุด
ค่ะ
สาวจะหยิบปิงปองให้นะนี่
เพิ่นนี่จับแม่นเด้นี่
ไทยเรียกอะไรเนาะสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับมีคุณพี่ดวงเฮงเนาะได้รับ78นะครับผม เดี๋ยวเรามาสอบถามพี่กันว่าได้เยอะหรือเปล่านะครับแล้วก็ตามต่องวด1 เมษาให้ด้วยเลย นะครับวันนี้คุณพี่ก็จัดผลไม้มาเยอะแยะเลยนะครับนี่3ถาดใหญ่ๆนะฮะแล้วก็จะมีพวงมาลัยมีหมากพลูด้วยแล้วก็น้ำเปล่าน้ำแดงนะครับ สวัสดีครับคุณพี่
ค่ะสวัสดี
ครับคุณพี่มาจากที่ไหนครับนี่
มาจากของชัยค่ะ
อ๋อจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ
จังหวัดกาฬสินธุ์แหละค่ะ ของชัยเรานี่แหละ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับได้เห็นว่าได้โชค78เหรอครับ
ค่ะได้ค่ะ
อ๋อได้เยอะ
ก็ถูกกันเยอะญาติพี่น้องก็ถูก
โอ้ถูกเกือบทุกคนเลยญาติพี่น้อง
ค่ะ แม่ก็ถูกแม่ก็มาด้วย
โอ้แม่ก็มาด้วยก็ได้โชคเหมือนกันสวัสดีครับคุณแม่
แม่มาบ่อยค่ะของ
สวัสดีค่
โอ
ชัย
ะแม่ข้องไส้เด้อ
ครับผมนี่ฮะ
มาบ่อย
เราของใส่บ่มี
โอ้ได้กันหลายคนเลยนะครับรอบนี้
หลานก็ได้หมดทุกคน
แล้วลุงบ่มื้อนี้
อาจารย์ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับคุณแม่
บอกอาจารย์มานี่เด้อ
เดี๋ยวรอดูก่อน ครับ <laughs> ครับผมอ่ะนั่งครับนั่งนี่เลยเดี๋ยวผมจะได้ถ่ายทีเดียวเลย
จ้าจ้า
อ่ะเป็นยังไงครับได้เยอะไหมครับคุณพี่รอบนี้
ได้เยอะอยู่
ได้เยอะอยู่
โอ้ได้เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเราไม่ขอ ถามลึกไปกว่านั้นเนาะเพราะว่าอาจจะสงวนไว้
ผู้นี้ก็ลูกได้เยอะ
ได้เยอะ
ซุ่มยายได้นิดๆน้อยๆไปทั้งสั่นล่ะน้ำเพิ่นื
อ ม
ได้ไม่เฮ็ดบุญน้ำเพิ่นอยู่
ครับผม
นิดๆน้อยๆนี่ล่ะ
ครับคุณแม่ก็ได้เนาะคุณแม่ท่านนี้ก็ได้เหมือนกัน
จ้า
นะครับได้กันหลายคนเลยวันนี้ก็เลยจัดชุดใหญ่มาถวายปู่นะครับ ตามอาจารย์ยังไงครับถึงได้เลข
ตาม ตามตั้งแต่อาจารย์บ่มีคนพุ่นเนาะจ้ะมานี่
แต่
จ้ะ
ดู
ตามมาตั้งแต่แรกๆเลยแล้วก็งวดล่าสุดนี้ก็คือตามเลขธูปของ
แม่น
ค่ะ
อาจารย์เนาะ
ค่ะ
อ๋อ มีสูตรตัดเล่นยังไงครับถึงได้78ด้วย
ก็ตัดตามอาจารย์บอกอะไร
อ๋อพอเลขธูปอาจารย์มันรอบนั้นมัน807เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อน่าจะตัดครบทุกหางอยู่
<laughs>
<laughs>
ตัดครบหมด
ครับ
ผู้อื่นบ่มีอยู่ในคลิปก็มีแต่เพิ่นหลานผู้นี้ล่ะเพิ่นเฮ็ดไปหาแต่ผู้นี้
อ๋อ แล้วก่อนมานี่ได้ฝันได้อะไรไหมครับพี่
ก็ ไม่ได้ฝันไม่ได้
ยังไม่ได้ฝันเนาะ
ไม่ได้ฝันเด้
อืม
แค่ว่าแบบ
กับ
มีแบบความรู้สึกแบบ เหมือนปู่จะเมตตาให้ก็บูชาปู่เก้า
อืม
ปู่องค์ดำเก้าเศียรไปอยู่ที่บ้านแล้วก็ปู่องค์ดำ
อ๋อ องค์ใหญ่เลย
ได้หลายแนวเด้
จำลอง ค่ะ
อ๋อ
ก็มี วัตถุมงคลเยอะอยู่
อ๋อบูชาไปหลายอย่างแล้วอ๋อ
<laughs> ค่ะ
นะครับก็คาดว่าปู่ก็น่าจะเมตตาอีกอยู่
ค่ะ บูชาอยู่
บูชา
วันนี้จะมีจุดธูปจุดอะไรไหมครับตัวเลข
ไม่
ไม่เนาะรอเลขอาจารย์เลย
ไม่ได้จุด ค่ะก็ตามแต่อาจารย์อาจารย์บอกตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นค่ะ
อ๋อ
ไปกลับไปกลับอ๋อ
นี่ฮะลูกศิษย์ตัวจริง
6กับ 9ก็ตัวเดียวกันก็กลับไปกลับ
น้อยเพิ่นว่าอาจารย์
ครับผม
มา
สิลงมาบ่มื้อนี้
ลูกศิษย์ตัวจริงนะครับผมไม่จุดธูปไม่จุดอะไรตามเลขอาจารย์อย่างเดียวนะครับ
ค่ะไม่ได้จุด ค่ะ
นี่
เฮ็ดอยู่ดอกอยู่บ้านมีแต่เฒ่านำอาจารย์อย่างเดียว
ไม่ได้จุด ใช่ตามแต่อาจารย์
ครับแล้วงวดนี้เนี่ยอาจารย์ปล่อยเลขธูปออกมาแล้วรู้แล้วยังครับ รู้แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างครับชอบไหม
ชอบ
ชอบอยู่เนาะ
ชอบชอบ86
86นี่คือชอบที่สุด
ค่ะ
นี่เผื่อใครอยากจะตามเนาะ
ค่ะ
นะพี่เป็นชอบ86 มากที่สุดนะครับ
83 ก็ชอบอยู่แต่ไม่
แล้วก็รองลงมาก็น่าจะเป็น83เนาะ
ค่ะ 83 86
83 แต่เน้นเน้น
63
เน้นเน้นนี่คือ86เลย
ค่ะชอบ 86
ที่ชอบมาก ไปอันนี้
ญาตนะคะ
ครับผมไปเดี๋ยวผมจะถ่ายเก็บบรรยากาศด้วยเดี๋ยวพี่เพิ่งก็จะไปถวายปู่นะครับเนาะอย่าลืมนะครับ86นะพี่เพิ่งชอบมากนะครับวันนี้นะเลขธูปของ อาจารย์เหมือนเดิมนะครับ เพิ่นไม่ได้จุดเองไม่ได้จุดอะไรนะครับเพิ่นตามอาจารย์เลยนี่คือลูกศิษย์ตัวจริงเลยนะนี่
ค่ะ ลงเนาะอาจารย์
มั่นใจในตัวอาจารย์นะครับ นี่ก็ จัด3ถาดเลยอันนี้ไหว้ตรงไหนบ้างครับ3ถาดเลย
ก็มีปู่กับย่าแล้วก็ปู่ข้างหน้าเนี่ย
อ๋อปู่ มีของปู่องค์ดำแล้วก็ย่ามณีจันทร์เนาะแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นของปู่อนันตะด้านหน้าเนาะโอเค3จุดนะครับพี่เพิ่นจะไหว้
ค่ะ ค่ะ
นี่ <laughs> นี่เป็นยกเข้ามาเองนะครับ ก็จะมี2จุดนะครับณตรงนี้เนาะก็จะมีปู่องค์ดำแล้วก็ย่ามณีจันทร์นะครับที่พี่เพิ่นจะไหว้ ก็จะจัดมา2ถาดด้วยกันนี่ มาด้วยความศรัทธานะครับผมเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ฮะก็มาไหว้จุดแรกก่อนเลยนะฮะคือปู่องค์ดำเนาะ นี่คือหน้าตาโฉมหน้านะครับผมผู้โชคดีงวดนี้นะ ก็ต้องบอกว่าถูกกันยกครอบครัวเลยนะทั้งคุณแม่คุณยายด้วยนะฮะ นี่79นะครับทูบเอ้ย78หรือเปล่างวดที่แล้วได้78งวดที่แล้วนะฮะ กับเลขทูปปู่เนาะ วันนี้ก็มั่นใจเหมือนเดิมนะครับมั่นใจเลขทูปปู่เหมือนเดิม นี่ มากันตั้งครอบครัวเลยนะฮะ คุณยายฝั่งนู้นก็ถูกนะถูกทั้งสองเลยฝั่งนี้ก็ถูกเหมือนกันนะครับ นี่ พิธีนำผลไม้มาถวายมาแค่บุญนะครับเวลาเราจุดธูปอธิษฐานเสร็จนะครับกล่าวคาถาด้านนู้นเสร็จเนาะ จังหวะที่เราบอกว่าเรานำผลไม้มาแก้บนมาถวายเราก็ต้องแตะที่ผลไม้ด้วยนะครับปู่จะได้รับรู้ว่านี่คือของเรานะครับสิ่งที่เรานำมาเนาะ เหรอ
ไปกลับมาหา
น้องจะหยิบปิงปองเหรอคะ อันนี้เป็นแม่ใช่ไหมครับ ลูกสาวจะหยิบปิงปองให้นะฮะนี่
มื้อนี้จับแม่นเด้นี่
ใครเรียกอะไรเนาะน้อง ตัวแรกเป็น6นะครับนี่6ปึ๊บ ลูกสาวของพี่เพิ่นที่โชคดีเนาะ เราลุ้นตัวที่สอง ตัวที่สองเป็นอะไรเอ่ย
68
8โอ้68ตรงกับเลขแม่เลย
68
ตรงกับที่แม่ชอบเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเอาขึ้นมาใหม่
จ้า
นี่เดี๋ยวเอาให้ดูใหม่นะ เลขสวยเลยตรงกับที่อุ้ย68ครับทุกคนนี่ ตัวที่แม่ชอบพอดีเลยโอ้เรียงไม่สวย เรียงแบบนี้นี่ แม่ชอบตัวนี้พอดีลูกจับให้ตรงเป๊ะเลยนะครับนี่ถึงกับตรงกับเลขธูปของอาจารย์ด้วยนะทุกคน ลองดูนะครับลองดู สาธุปู่ นี่วันนี้คนก็เดินทางมาเยอะนะครับทุกคน แน่นตำหนักเลยด้านนู้น ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นก็มีผู้โชคดีมาเหมือนกันเดี๋ยวให้น้องไอซ์เก็บ ภาพบรรยากาศมาให้นะครับ โอ้โห ชอบไหมครับตัวนั้น ชอบไหมชอบด้วย <laughs> หลังจากไหว้ปู่องค์ดำเสร็จก็เดี๋ยวจะมาไหว้ย่ามณีจันทร์ต่อเนาะนี่ฮะ พี่เพิ่งเขาเตรียมน้ำแดงเตรียมอะไรมาด้วยนะครับ
มาเด้อยาย ยายก็คือบ่ถูกมาข่อยนำ
นี่ฮะคนมาเยอะครับวันนี้ดูแน่นตำหนักเลย นะครับ มีแต่ผู้โชคดีทั้งนั้นนะครับเนาะ ก็ทยอยมานะครับเพราะว่าใกล้จะมาถึงงวดต่อไปละ ถึงงวดต่อไปก็จะได้โชคกันอีกบางคนบนไว้หรือว่าขอไว้ก็อาจจะต้องมาแก้บนมาอะไรก่อนเนาะเพื่อที่จะได้งวดต่อไปนะครับ อ่ะโอเคครับผม ก็ถ่ายบรรยากาศเนาะนะครับผู้โชคดีให้ กับพี่น้อง FC ทางบ้านดูแล้วก็ตามต่องวด1 เมษายน 67นะครับเผื่อว่ามีใครอยากจะตามเนาะก็สามารถตามได้นะครับพี่เพิ่นชอบมากที่สุดคือ68ซึ่งอึ้งเลยนะฮะมันตรงเป๊ะกับที่ลูกสาวนะครับจับให้เมื่อกี้เลยนะฮะตรงกับเลขที่แม่ชอบเลย68ซึ่งน้องก็จับแค่2ตัวนะฮะจับแค่2ตัว ก็ตรงเป๊ะเลยโปรดใช้สติและก็วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ย้ำว่าตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเนาะ เราไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหนที่สำคัญนะครับ ระวังเพจปลอมนะครับระวังช่องทางปลอมหลอกให้แอดไลน์ไปนะครับเข้ากลุ่มเข้าอะไรต่างๆเด้อโปรดระมัดระวังด้วยช่วงนี้นะครับ อาจารย์นอตตี้นะครับไม่มีการขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับรวมถึงผมด้วยเด้อนะครับไม่ขายใดๆทั้งสิ้นนะครับถ่ายคลิปให้ดูเท่านั้นนะครับ โปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมเด้อสาธุขอให้โชคดีมีโชคลาภครับใครแชร์ไลน์นี้ใครแชร์คลิปนี้ขอให้โชคดีทุกคน รับเงินแสนเงินล้านเด้อสาธุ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 